ค่
ขอให้พี่ปาล์มได้
เอาเลย
ะ
เป็นสส
ขอให้สมหวังสมหวัง
ได้ค่ะ
เข้าสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
สาธุ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่ตบ
ตบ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 
นี่ ใช้ได้
ตบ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 โอเค
นี่เป็นการเป่าเค้กที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ปกติที่ผมเคยเห็นนี่คืออย่างนี้ แต่อันนี้คือ
เพราะว่า
โอ้อันนี้ถือเป็นมิติใหม่
กลัวว่าเดี๋ยวจะแบบว่าลมหายใจเดี๋ยวแบบไม่ไฮจีนอะไรอย่างนี้
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคอ๋อ ทุกท่านนะครับที่ดูคลิปอยู่นะครับจำเอาไว้แล้วก็ไปทำได้นะครับเป่าอย่างนี้นะฮะโอเคครับสาธุสาธุ
พี่บุญ ขอบคุณ Happy Place ของเรานะคือแมมมอสคาเฟ่ที่นี่นะคะพี่บูลกับครอบครัวน่ารักมากแล้วก็ขอบคุณบาสด้วย
ได้ครับ ใช่ครับร้านกาแฟมอส ครับ ครับยินดีครับพี่
ได้มาเลยจริงๆเราได้เคยคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่า
ถูกต้องครับพี่ปาม
ยังไม่ได้เคยลงพื้นที่ด้วยกัน
ครับ
ก็แบบลงพื้นที่ด้วยกันครั้งแรกคือสนุกมากบาสแบบ hype มากแล้วก็เจอแม่ยกในระหว่างทางก็ช่วยแนะนำพี่ปาล์มด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ได้ครับยินดีมากๆครับช่วยกันครับ
ได้ค่ะ
นะฮะยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับพรรคประชาชนนะครับทั้งสองสนามนะครับนะฮะโอเคครับขอบคุณมากครับ
ก็คือ สนามสกประมาณช่วง
ครับ กรกฎาคมครับ
กรกฎานะคะแล้วก็สสถ้าเกิดว่าเป็นไปตามแผนก็ประมาณช่วงปลายมีนา
ประมาณนี้ครับยังไงก็ฝากนะครับทั้งสองสนามนะครับพรรคประชาชนทั้งคู่นะครับฝากบาสกับฝากปาล์มด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
นะคะ ได้ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับครับ